ตรงนี้อยู่ตอนนี้ผมอยู่ที่พัทยานะครับ มาพักให้มีการพักโรงแรมชื่อว่า A1 นะครับเป็นโรงแรมที่ สังเกตจะมีเห็นเป็นเหมือนเรือลำใหญ่ๆครับ แต่ว่าที่นี่เขาจะมีโรงแรมหลายแบบนะครับของ A1 แล้วก็โซนที่ผมมาพักเนี่ยชื่อว่า A1 Star นะครับ ก็จะเป็นตึกนี้ นะ เดี๋ยวไปดูห้องพักกันนะครับว่าเป็นยังไง นี่มาเช็คอินตอนเที่ยงเลยครับ เช็คอินมาแล้วนะฮะหนึ่งห้องพักเขาให้มา2ใบด้วยนะครับคีย์การ์ด ก็สะดวกดีสำหรับ การออกไปเดินเที่ยวแล้วโดยที่ มี2ใบก็พัก2คนก็นะฮะจะได้ไม่ต้องแย่งคีย์การ์ดกันนะผิดชั้นก็ต้องมาชั้น6 5652นะครับ นี่ห้องเรานะครับ ก็ใช้แตะ ทำได้แล้วปึ๊บ เสียบการ์ด ไฟติดครับ นี่ครับ เข้ามาในห้องพักแล้วนะฮะเดี๋ยวมาสำรวจห้องพักกันนิดนึงนะฮะจาก คีย์การ์ดที่เราเข้ามานะครับระบบล็อกก็จะเป็นแบบนี้ มีอีกชั้นหนึ่งด้วยนะครับ ด้านหน้านี่มีที่แขวนเสื้ออยู่ตรงนี้ครับ เป็น built-in furniture นะฮะ นี่ก็แขวนได้นะครับเป็น American Standard ห้องเป็นขนาดกระทัดรัดเลยนะครับ ผมมีปลั๊กไฟตรงนี้ระบบแอร์อยู่ด้านหน้านะครับ เป็นแบบ2เตียง ห้องน้ำอยู่โซนด้านหน้า นะครับ มีอ่างล้างหน้าด้านหน้า นะฮะไดร์เป่าผมอยู่ตรงนี้เลยนะครับ กระจกบานใหญ่นะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็เดินเข้าไปตรงนี้จะเป็นห้องส้วม ซึ่งแยกกับส่วนที่ใช้อาบน้ำนะครับ ระบบระบายอากาศนะครับ ผ้าเช็ดตัวอยู่ในนี้2ผืน หน้าตรงนี้เลยนะครับ เปิดไฟกันสับสวิตช์ ไฟ มีไดร์เป่าผมนะครับ แล้วก็เครื่องอาบน้ำ อันนี้จะเป็นอะไรครับ conditioner แชมพู bath gel สบู่ก้อน อันนี้ก็เป็นอะไร หมวกคลุมผมครับ อันนี้ก็จะเป็น cotton bud ก๊อกน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับ แล้วก็ห้องอาบน้ำโอ้โหกระทัดรัดมากครับ มีสบู่วางอยู่อันหนึ่งฮะ พอดีตัวเลยครับสังเกตประตู ก็คือ อีกนิดหนึ่งสุดประตูแล้ว คราวนี้มาดูส่วนที่เป็นที่นอนบ้างนะครับ เข้ามาจะมีทีวีตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านท้ายเตียง มีเตียงนอนสองด้านในด้านนี้ แก่ด้านนี้นะครับ ห้องพักที่นี่จัดแปลกดีครับ มีโคมไฟบนหัวเตียงนะฮะ นี่ครับ ด้านนี้มีโทรศัพท์อยู่ฝั่งนี้ แล้วก็มีตู้เย็นครับ น้ำดื่มให้2 ขวด มีบาร์ไม่มีอะไรนะครับ วิวด้านนอก อุ้ย เกือบจะชนทีวี โรงแรมอื่นเขา นี่แหละครับโรงแรม A1 Star นะครับ ที่พัทยา ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมอยู่ที่โรงแรม A1 นะฮะค่อนข้างจะได้โรงแรมที่ผมว่าการตกแต่งนี้เขามีสไตล์ของตัวเองมากๆนะฮะไม่ค่อยจะเจอโรงแรมแบบตกแต่งลักษณะนี้นะฮะเพราะว่าขนาดเล็กกระทัดรัดแบบพอดีพอดีเลยนะแล้วก็ห้องน้ำอยู่โซนด้านหน้า นะครับแล้วเขาก็แบ่งพื้นที่นอนไว้ที่หัวเตียงแบ่งเป็น2ด้านอย่างเงี้ยครับ เนี่ยอย่างเงี้ย แล้วห้องน้ำแบ่งโซนที่เป็น ห้องส้วมกับห้องอาบน้ำด้วยนะครับเพิ่งค้นพบว่าที่หัวเตียงนะฮะ ก็จะมีปลั๊กไฟอยู่ตรงนี้ เป็นหัวปลั๊กแบบ universal เลยนะครับ เสียบได้หลายแบบ ก็คือเอาปลั๊กมาใช้ได้ทุกชาตินะครับ แต่ละประเทศบางทีเขาจะใช้ปลั๊กไฟไม่เหมือนเรานะครับ ช่องแอร์ของที่นี่เนี่ยเขาจะมีอยู่ตรงนี้ แล้วหัวเตียงเราจะอยู่ ตรงนี้ครับ มันจะมี ที่บังกั้นนะครับ เป็น partition อย่างเงี้ย ก็ ทำให้แอร์ไม่ตกใส่หัวแต่ความไม่ดีก็คืออาจจะเย็นช้านิดหนึ่งนะครับกว่าจะมาถึงโซนที่เรานอนกัน นะยิ่งฝั่งนี้ แอร์ก็จะไม่ค่อยมาถึงเท่าไหร่ ต้องรอให้ห้องปรับอุณหภูมิแล้วก่อนนะครับ ก็จะกลายเป็นข้อดีทันทีคือ แอร์ไม่ตกใส่หัวนะครับ ห้องพักที่เราพักเนี่ยนะครับเป็นไซส์ที่เขาเรียกว่าไซส์ M นะครับโรงแรมเขาเรียกแบบนี้นะฮะ ราคาอยู่ที่ 1,250 บาทนะครับต่อคืน ก็ เข้าท่าดีนะครับ ไซส์พอเหมาะพอดีเลย